สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ทราบว่ามีใครชอบ มีใครไม่ชอบแต่งหน้าบ้าง นินเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ชอบแต่งหน้าออกไปไหนเลย ซึ่งก็มั่นใจระดับหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหม หน้านินจะใสมากดูสิ ดู ใช่ นินก็มีตัวช่วยดีๆนะคะ ก็คือ นี่ค่ะออร่าพลัสนะคะ ที่เป็นตัวช่วยนิน ทำให้นินมีผิวใสขนาดนี้ นินกินวันละซองเอง นินกินติดต่อกันประมาณอ่าแปดเดือนแล้วตอนนี้ ก็ดื่มทุกวันเลยนี่เลย ทุกวันนี้ออกไปไหนก็หน้าสดค่ะ แค่เขียนคิ้วเฉยๆ ออกไปข้างนอกแค่เขียนคิ้วเฉยๆ นี่เลย เขียนคิ้วก็อยู่ได้แล้ว เติมแค่หาง นี่ค่ะ แค่เติมคิ้วก็ออกไปข้างนอกได้ นี่เลย ต้องขอบคุณออร่าพลัสนะคะ ที่ทำให้นินมีผิวใสขนาดนี้ ผิวฉ่ำมาก เออ ซึ่งออร่าพลัสกล่องนี้นะคะ ตัวเดียวจบเลยออร่าพลัสนี้มีส่วนประกอบก็คือมีไลท์ซาลไมจากจมูกข้าวจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีกีวีสีทองช่วยลดสิว ลดสิว ดูดิ สิวไม่มีเลย ลดสิว แล้วก็ส้มสีแดงจากประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นเป็นประเทศเดียวที่มีดินดีที่สุดในโลกก็คือซิซิลีนะ แต่ก่อนเป็นคนที่ชอบแพ้ แดงๆเต็มเนี่ยแถวเนี้ยเต็มเลยเป็นคนขี้แพ้ง่าย แล้วนินกินมาผิวนินรู้สึกผิวแข็งแรงขึ้นช่วยสร้างภูมิคุ้มกันด้วย แต่ก่อนเป็นคนที่ป่วยง่าย อะไรอะไรโดนนิดๆหน่อยๆขนาดขนแมวขนหมาก็ยังแพ้ ตอนเนี้ย นินมีตัวเนี้ยช่วยได้ดีมาก นินดื่มทุกวันเลยเนี่ย ประเด็นคือกินง่าย กินง่ายมากๆเลย เป็นคอลลาเจนที่ไม่คาว ตั้งแต่นินกินมานะคะ นินจะเจอคอลลาเจนคาวบ่อยมาก แต่นินกินตัวเนี้ย แล้วกินรู้สึกมันสดชื่นมาก กินแล้วสดชื่น ทุกวันนี้ไม่ต้องแต่งหน้าออกไปไหน ดูดิ หน้าฉ่ำมากๆเลยอ่ะ มันช่วยได้เยอะมากคอลลาเจนตัวเนี้ย แนะนำเลยนะคะออร่าพลัสของเรานี่เอง กล่องหนึ่งราคาหกร้อยเก้าสิบ ซึ่ง โอเคเลย มันเป็นคอลลาเจนที่ไม่แพงแล้ว ราคาแตะต้องได้